ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์นะครับ นี่ให้ดูเคสแผล รอบปานนมเนาะอันนี้เกือบเสร็จแล้วนะครับที่5 เดือนแล้วนะครับที่5 เดือนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะลดหัวนมแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็แผลอยู่รอบปานนมนะครับเนาะอันนี้ก็เข้าแนวกล้ามหมดนะครับ พวกนี้จะเห็นว่า อันนี้เล่นกล้ามจะขึ้นเลยครับอันนี้เป็นแนวที่โค้งเขานะครับเป็นแนวที่โค้ง ที่มีสองข้างนะครับอันนี้รอยบุ๋มนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในตรงรอยบุ๋มเนี่ยนะครับอันนี้มีพบความเกิดติดนิดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆคลายมันออกได้นะพวกนี้นะจะทานิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้แนวกล้ามหมดเนาะ
แล้วรอบหัวนมของหมอเป็นลักษณะยังไงคะอันนี้ยังถือว่าหัวนมไม่เล็กใช่ไหมคะ
ไม่เล็กไม่เล็กครับ มันเป็นแล้วยังมีลักษณะของนมผู้หญิงอยู่เวลาเราลดปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นรูปทรงของ รูปทรงแล้วก็เขาเรียกโครงสร้างของนมผู้ชายเราจะทำลายไอ้ตัวที่เป็นลักษณะของนมผู้หญิงออกเลยครับ ถ้าคนธรรมดาเนี่ยดูจะมาดูลักษณะผู้หญิงผู้ชายต่างกันแต่เวลาเราดูรู้แล้วว่าเนี่ยเป็นลักษณะนมของนมผู้หญิงนะนี่ลักษณะของนมผู้ชายนะแต่ถ้า
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนแต่ถ้าไม่ได้ชี้จุดบอกตรงนี้เขาจะนึกไม่ออกว่าอ๋อมันต่างตรงนี้มันต่างตรงนี้นะ
เดี๋ยวลบเสร็จหมอตู่โชว์ให้หน่อยได้
เดี๋ยวทำให้ดูว่าแต่บางคนนึกไม่ออกว่ามันต่างตรงไหนแต่รู้ว่ามันต่างนะพอมองไปปุ๊บอันนี้หัวนมผู้ชายนี่หัวนมผู้หญิงต่อให้เป็นหัวนมผู้หญิงหัวนมเล็กก็ตาม มันมีไซส์ของนมผู้หญิงอยู่เนี่ยเราก็รู้ว่าเนี่ยเป็นหัวนมผู้หญิงหัวนมเล็ก ที่ไม่ใช่หัวนมผู้ชาย
อันนี้คนไข้ยกแขนอะไรได้
ได้ครับสุดแรงยกเนี่ย
ไม่ติดอะไร
ไม่ติดไหล
อ๋อค่ะอันนี้มีคนไข้บางคนกังวลว่าจะมีรูเจาะเพิ่มเติมของคนไข้นี่มีไหมคะ
อ๋อ ไม่มีครับอันนี้แผลอยู่ใต้นี้หมดครับอันนี้ก็ขึ้นแผลเป็นนิ้วนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เราฉีดยา แผลก็อยู่ตรงนี้อันนี้เป็นรอยเดนเวลาสุดท้ายมันจะหายเนียนไปกับแผลหมด